อะไรอะคะ นี่คุณมาโยนแก้วน้ำใส่ฉันแบบนี้ได้ไงอะ
อุ๊ย ขอโทษนะ นึกว่าถังขยะ เออ นี่เธอคือคนที่มาสมัครงานตำแหน่งผู้จัดการเมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้ว นี่รถเธอเหรอ เธอมาสมัครงานตำแหน่งผู้จัดการเลยนะ ทำไมขี่มอไซค์เก่าๆแบบเนี้ย ฉันนึกว่าบริษัทเนี่ย จะรับเฉพาะคนที่ดูดีมีระดับซะอีก
ขอโทษนะคะ จะขับมอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์ มันก็ใช้เดินทางได้เหมือนกันนะคะ ไม่เห็นจะเกี่ยวกับตำแหน่งผู้จัดการเลยอะ อีกอย่างนะคะ ตอนมาสมัครงาน เขาก็ไม่ดูหรอกค่ะ ว่าคุณขับรถอะไรมา ของแบบเนี้ย เขาดูกันที่ความสามารถค่ะ
นี่ เธอไม่รู้เหรอว่าสมัยเนี่ยแค่ความสามารถอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ เขาต้องดูกันที่ฐานะแล้วก็การแต่งตัวด้วย ดูสิ แต่งตัวอย่างกับมาสมัครเป็นแม่บ้านงั้นแหละ เขาไม่รับเธอหรอกจ้ะ
ฉันจะแต่งตัวยังไง มันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยเหรอคะ อีกอย่างนะคะ เราก็เพิ่งเคยเจอกันเองนี่ คุณมาดูถูกฉันแบบนี้แล้วเหรอ นี่คุณ ดูคลิปหนังสั้นละครคุณธรรมมากเกินไปปะ
ฉันไม่ได้ดูถูกนะ แล้วฉันก็ไม่ได้ดูคลิปอะไรแบบนั้นด้วย ก็ที่ฉันพูดมาทั้งหมดอ่ะมันก็คือเรื่องจริงนี่ หรือว่าเธอรับไม่ได้
ที่ฉันรับไม่ได้ ก็เพราะว่าอยู่ๆ มีคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน มาดูถูกฉันแบบนี้แหละ มันกระจอก ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ ที่คุณมาดูถูกคนอื่นแบบนี้ มันไม่ดีเลยนะคะ
แล้วทำไม ก็เพราะว่าเธอคือคู่แข่งของฉันไง อ๋อ ลืมไป ว่าคนกระจอกแบบเธออะ ฉันไม่นับเป็นคู่แข่งหรอกนะ เพราะว่าฉันอะ จบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วเห็นรถคันนี้ปะ เนี่ยรถฉัน ฉันทั้งรวยกว่าเก่งกว่า สวยกว่า ยังไงซะ งานตำแหน่งเนี่ย ยังไงฉันก็ได้แน่นอน
คุณแน่ใจเหรอคะ ว่านี่คือรถคุณ
แน่ใจสิ ก็เนี่ยรถของฉัน ฉันไม่มีวันขี่มอไซค์กระจอกกระจอกเก่าๆโทรมๆแบบเธอหรอก
ถ้าคันนี้เป็นรถของคุณจริง คุณตอบฉันได้ไหมคะ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่
ราคาเหรอ ก็ ล้านกว่าๆเธอถามทำไม อย่าบอกนะว่าเธอจะซื้ออ่ะ คนแบบเธอไม่มีปัญญาซื้อหรอก
เปล่าหรอกค่ะ ฉันก็แค่ถามคุณเผื่อว่าคุณจะตอบไม่ได้อะค่ะ
ฉันจะตอบไม่ได้ได้ไง ก็เนี่ยมันรถของฉัน
คุณคะ คุณไม่กลัวหรอคะ ว่าเจ้าของรถเขาจะเดือดร้อน
ฉันจะกลัวทำไม ก็นี่มันรถของฉันอะ ที่เธอพูดแบบเนี้ยเพราะว่าเธอคิดว่าฉันโกหกใช่ไหม
คุณ นี่มันจะเกินไปแล้วนะคะ
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
อ้าว คุณเลขา
ขอโทษนะครับ คุณเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณ คุณไม่มีสิทธิ์ไปผลักคนอื่นแบบนั้นนะครับ
ทำไม ถึงฉันจะผลักเขาล้มอ่ะ เขาก็คงไม่เจ็บหรอกค่ะ เพราะว่าเขามีความจนรองรับไว้อยู่ไง
นี่คุณ คุณกล้าดูถูกผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงครับ
ทำไมล่ะ ก็ผู้หญิงคนเนี่ยเป็นคู่แข่งของฉัน ที่มาสมัครงานตำแหน่งเดียวกัน ฉันขอบอกคุณไว้เลยนะคะ ว่าไม่ต้องรับผู้หญิงคนเนี่ยเข้าทำงานหรอก เพราะว่าผู้หญิงคนนี้อ่ะ ทั้งจน ทั้งกระจอก แต่งตัวก็ บ้านๆไม่ดูดีมีระดับเหมือนกับฉันหรอกค่ะ
ดูเหมือนคุณจะเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าครับ ผู้หญิงคนนี้ เขาไม่ใช่คู่แข่งคุณหรอกนะครับ
ถ้าไม่ใช่คู่แข่ง แล้วจะเป็นอะไรล่ะคะ หรือว่า จะมาเป็นแม่บ้านแทน
ผู้หญิงคนนี้ คือลูกสาวท่านประธาน
ฮะ ลูกสาวท่านประธาน
จริงๆแล้ว ฉันไม่ใช่ลูกสาวท่านประธาน แต่ฉันเป็นท่านประธาน ไม่คิดเลยนะคะ ว่าการปลอมตัวมันจะดีขนาดนี้ ทำให้เห็นท่าแท้ของใครบางคน ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ฉัน ตัดสินใจ เลือกคนที่จะมาเป็นผู้จัดการง่ายขึ้น ถึงคุณจะเรียนจบปริญญาอะไรมาก็ตามอ่ะ แต่ถ้ามีนิสัยพูดจาดูถูกคนอื่นแบบเนี้ย ฉันไม่เอามาเป็นพนักงานบริษัทฉันหรอกค่ะ ขอตัวนะคะ
หลบด้วยครับ เดี๋ยวรถท่านประธานเป็นรอย
อ๋อ อีกอย่างนะ รถคันนี้ เป็นรถของฉัน
เชิญครับท่านประธาน